สำบายดี พี่น้องมาพบกับช่องน้องไซลาบ่าวOK สปปลาวคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่มเติมกับมื้อนี้มีเมนูไข่พี่น้องกินไข่มื้อนี้ไข่ต้มเนาะพี่น้องเนาะ และก็ อันนี้ก็สิเป็นเมนู อ่อมน่องงัวขั่วน่องเมียพี่น้องตลก ตลกว่าพี่น้องกับบ่าวเคซื้ออันรสช่องสิงคโปร์มากินเด้อพี่น้องเด้อ ได้รสช่องสิงคโปร์พะนะ เคยกินบ่ พี่น้องคงสิคุ้นดีเนาะคงสิกินบ่อยเลยอากาศมันร้อนเนาะช่วงนี้ก็คงสิกินแบบว่า หวานเย็นนี่หยังทำนองนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สมชื่อรสช่อง สิงคโปร์เลยพี่น้อง มากินอ่อมนำกันเลยพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลีพี่น้อง อ่อมแบบมันใส่ผักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นอ่อมเนื้อเนาะ ภาษาลาวเอิ้นว่า อ่อมจีนนะพี่น้อง <laughs> อ่อมจีน ขมๆ มาพี่น้องกินข้าวกับ น้องไซลามาเด้อพี่น้องสุขุทุกคนพี่ๆเอื้อยอ้ายน้องๆเนาะ อันนี้ก็สิเป็นไข่เนาะ เป็นไข่ต้มกันนะ ได้เมนูสองอย่างนี่แหละพี่น้อง ที่จริงอะบ่าวโอเคต้องแกะก่อนเนาะแต่ว่า อันนี้มันรีบเนาะพี่น้องเนาะมันฟ้าวเด้ มันฟ้าว แซ่บเลยพี่น้อง ขมขม กินข้าวแล้ว บ่าวเคขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อเดี๋ยวข้าวสิติดคอทั้งเว้าทั้งกินข้าวแล้วพี่น้องเนาะ พี่น้อง ที่แน่ๆ ผู้ใดมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามน้องไซล่าบ่าวเคนำเด้อ พี่ๆน้องๆสุขุทุกคนเนาะ พี่ๆคนไทยฝากติดตามด้วยนะครับพี่ จะเป็นไทยเป็นลาวเป็นพม่าเป็นกัมพูชาเป็น พี่น้องเวียดนามเนาะพี่น้องเวียดนามเนาะ อยู่เชื้อชาติไหนก็เป็นคนเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ว้าวอีหยังวะเขาว่างงเริ่มงงไปเบิดแหละ หักกันไว้แพงกันไว้เนาะพี่น้องดีแล้วดีกว่าสร้างกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามน้องไซลาบ่าวOK สปปลาวนำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ จบด้วยอ่อม นี่ล่ะ อ่อมน้องงัวขัวน้องเมียนั่นล่ะ เนี่ย สิเบิดละล่ะ กินคนเดียวเนาะ ผักก็หลายพี่น้อง คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องเนาะ กล่าวสบาย